ในการจัดดอกไม้ทรงครึ่งวงกลมนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือแจกันแล้วก็โฟมใช่ไหมครับ ไม้เสียบลูกชิ้น หัวดอกกุหลาบนะครับ อันนี้ครูเสียบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูวิธีการทำกันได้เลยครับ สำหรับการจัดดอกไม้ทรงครึ่งวงกลมนะครับ วิธีการก็จะคล้ายๆกับการจัดดอกไม้ทรงสามเหลี่ยม แต่ว่ารูปทรงที่ออกมานะครับ เราก็จะทำให้รูปทรงเนี่ยมีลักษณะโค้งมากกว่าทรงสามเหลี่ยมนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะปักโครงสร้างของดอกก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งก็จะเหมือนทรงสามเหลี่ยมเลยนะครับ ปักอันนี้คือด้านหน้าใช่ไหมครับ อันนี้คือด้านหลังเนาะ นี่คือด้านหน้าแจกันนะครับ อันนี้คือด้านหลัง เราจะปักค่อนไปทางด้านหลังนะครับ ปักดอกแรกให้เป็นโครงสร้างก่อน เราต้องการให้ครึ่งวงกลมของเราเนี่ยสูงต่ำหรือว่าโค้งมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับการปักดอกที่เป็นดอกหลักตรงนี้นะครับ ปักดอกแรก จากนั้นเหมือนเดิมเลย ปักออกด้านข้างเนี่ย เราต้องการให้ครึ่งวงกลมเรากว้างแค่ไหนนะครับ เราก็ ส่งก้านดอกออกไปแล้วดูมุมโค้งให้โค้งนะครับ ต่อไปดอกที่ 3 ก็ปักด้าน นี้ใช่ไหมครับ ดูให้เท่าเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ ดอกที่ 4 ปักตรงไหน ถ้าใครยังจำได้คือปักตรง ด้านหน้าใช่ไหมครับ ปักตรงด้านหน้าเลย ส่งก้านออกไปด้านหน้านะครับ แบบนี้เนาะ ถ้าเรามองจากด้านบนจะเป็นแบบนี้ มองจากด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ถ้ามองจากด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ จากนั้น ดอกที่เท่าไหร่ละ 1ใช่ไหมครับ 2 3 4 ดอกที่ 5 ก็ยังเป็นดอกหลักอยู่ใช่ไหมครับ ปักสับวางระหว่างดอกที่ 1 กับดอกที่ 2 คราวที่แล้วสามเหลี่ยมเราให้เป็นมุมตรงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นครึ่งวงกลมตรงนี้จะต้องโค้ง ดอกที่ 6 ก็สับวางดอกที่ 1 กับดอกที่ 3 ฝั่งนี้ นะครับ มันจะโค้งเหมือนเป็นรูปพัดนะครับ ได้ทั้งหมด 6 ดอกแล้วนะครับ ดอกที่ 7 ก็จะสับวางระหว่างดอกที่ 1 กับดอกที่ 4 คือดอกด้านหน้าตรงนี้นะครับ ถ้ามองด้านข้างคือเราจะปักอย่างนี้ให้มันอยู่กึ่งกลางระหว่างดอกนี้กับดอกข้างหน้านะครับ ปักลงไป ถ้าเราปักแค่แบ่งครึ่งมันมีช่องว่าง เราสามารถใส่ตรงนี้ก่อนดอกหนึ่งนะครับ แล้วก็ เพิ่มด้านหน้าอีกดอกหนึ่งได้ อันนี้ไม่ได้ fix นะครับ ไม่ได้ fix เนาะ เราก็จะเป็นดอกที่ 7 แล้วก็มีดอกที่ 8 อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมเราจะเหลือที่ว่างฝั่งซ้าย เหลือที่ว่างฝั่งขวา ก็เอาดอกไม้นะครับ มาปัก ให้เต็มนะครับ เทคนิคการปักก็คือให้สับวางนะครับเนี่ย ปักลงไป สับหว่างตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะเหลือที่ว่างอีกเราก็อาจจะใช้อีกสัก2ดอกถึง3ดอกแล้วแต่ว่าเราจะ ปักยังไงให้มันดู เต็ม แจกันดูสวยงามนะครับแล้วก็ครูก็จะเพิ่มดอกนี้อีกดอกนึง เท่ากับว่าฝั่งนี้เราปักเท่าไหร่เมื่อกี้ดอกหลักเราปักไป7ใช่ไหมครับ8เนาะดอกหลักเราใส่ไป8อันนี้ก็เป็นดอกที่9 10 11นี่เต็มฝั่งนี้ละ แล้วก็มาจัดการฝั่งนี้ต่อทำให้เต็มให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับก็เริ่มจากสับหว่างด้านบนถูกไหมสับหว่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ว่างเราเทคนิคก็คืออย่าปล่อยให้มีที่ว่างเยอะนะครับ จะไม่สวยแล้วก็มาเพิ่มตรงนี้ นะครับแล้วก็ อาจจะเพิ่มตรงนี้อีกสักดอกหนึ่งเขาก็จะเต็มฝั่งนี้พอดีเรามาดูด้านหน้าสิตรงไหนดอกไหนที่หน้าดอกเขาหันแล้วไม่สวยก็จัดให้เขานิดนึงเพราะทุกดอกมันก็อยากเด่นออกมาเหมือนกันนะครับ การจัดดอกไม้ทรงครึ่งวงกลมของเราก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีช่องว่างอยู่ช่องว่างระหว่างดอกต่างๆอันนี้ครูเคยบอกไปแล้วนะครับการปักดอกไม้เราจะปักเป็นโครงสร้างถูกไหมครับส่วนช่องว่างเล็กๆน้อยๆเราจะใช้ดอกเล็กๆอย่างเช่นดอกคัตเตอร์หรือว่าดอกยิปโซเนี่ยเข้ามาแซมหรือว่าใช้ใบเข้ามาแซมช่วยเราจะได้ไม่ต้องใช้ดอกเยอะเกินไปเพราะดอกไม้บางอย่างมีราคาค่อนข้างแพงนะครับโอเคทีนี้เรามาทบทวนลำดับการปักดอกไม้ของทรงครึ่งวงกลมกันนะครับเมื่อกี้ ดอกที่1เราปักตรงไหนจำได้ไหมครับอันนี้คือดอกที่1ถูกไหมครับดอกที่2ฝั่งนี้ นะครับฝั่งซ้ายมือถ้าเรามองจากด้านหน้าดอกที่3ฝั่งขวามือ ดอกที่4ด้านหน้าใช่ไหมครับดอกที่5คือดอกนี้ดอกที่6คือดอกที่สับหว่างตรงนี้นะครับดอกที่7แล้วก็ดอกที่8ทั้ง8ดอกตรงนี้เราเรียกว่าเป็นดอกที่เป็นโครงสร้างหลักของการจัดดอกไม้ทรงครึ่งวงกลมเราจะต้องจัดให้มันมีลักษณะโค้งเป็นครึ่งวงกลมหรือว่าเหมือนรูปพัดนะครับ จากนั้น ได้8ดอกแล้วเราก็จะมาดูฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาก่อนก็ได้ใช่ไหมครับแต่เมื่อกี้ครูเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นดอกที่9 10 11ฝั่งนี้ก็จะเต็มพอดีนะครับแล้วก็ ดอกนี้ก็จะเป็นดอกที่12 13 14ฝั่งนี้ก็จะเต็มรวมแล้วทั้งหมดเราปักให้เต็มโดยประมาณนี้ก็จะออกมาเป็นทรงครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับ